มีเพื่อนๆทางบ้านสอบถามเข้ามาว่าจะปลูกผักยังไงในช่วงต้นเกมกลางเกมและ late game นะครับผมวันนี้เรามาดูกันนะครับก่อนอื่นให้เพื่อนๆสร้างแปลงปลูกผักนะครับแล้วก็เลือกปลูกเป็นชนิดนี้ครับข้าวครับผมปลูกข้าวเนี่ยจะให้สารอาหารที่ เพียงพอในช่วงต้นเกมนะครับแล้วก็ ปลูกที่รวดเร็วนะครับใช้เวลาในการปลูก3วัน ให้ผลผลิตอยู่ที่8นะครับผม ถือว่าแนะนำนะครับ ส่วนพื้นที่ในการปลูกให้เพื่อนๆกดไปที่ Toggle Quality นะครับ Overlay เพื่อนๆจะเห็นพื้นที่แต่ละสีนะครับ พื้นที่สีเขียวเข้มตรงนี้จะให้เร่งผลผลิตในการเติบโตเพิ่มขึ้น 140% นะครับส่วนพื้นที่เปล่าเนี่ยจะอยู่ที่ 100% นะครับก็คือปกตินะ ตรงนี้ เราสามารถเลือกพื้นที่ปลูกได้นะครับก็จะเร็วขึ้นมาอีก 40% เมื่อเพื่อนปลูกข้าวไปเสร็จเรียบร้อยแล้วมีข้าวเก็บไว้เรียบร้อยแล้วมีห้องอาหารเก็บไว้เรียบร้อย เพื่อนๆก็สามารถที่จะปลูกพืชถัดไปได้เลยนะครับ พืชถัดไปที่แนะนำก็คือโปเตโต้นะครับ คือมันฝรั่งนั่นเอง โปเตโต้จะมีอายุการเติบโตอยู่ที่ 5.8 วันนะครับแล้วก็มีผลผลิตอยู่ที่ 14 นะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ ปลูกเอาไปใช้ จัดการได้เลยนะครับ ต่อมาอีกอันนึงก็คือสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่ก็ตรงนี้จะมีข้อดีตรงที่เร็วกว่า potato นะครับแต่ว่าผลผลิตให้น้อยกว่า potato นะ ก็เอาไป adapt เอากันเองนะครับผม แต่ขั้นต่ำของการปลูกสตรอเบอรี่เนี่ยอยู่ที่เลเวล 5 นะครับการปลูกพืชนะ เมื่อถึงช่วง กลางเกมไปถึง late game นะครับ ผมแนะนำให้ปลูกเป็นข้าวโพดนะครับ corn เพราะว่าข้าวโพดเนี่ยจะให้ผลผลิตได้ดีกว่า ต้นอื่นๆในสมมติพื้นที่เดียวกันปลูกข้าวโพด 11x11 นะครับกับปลูกสตรอเบอรี่ 11x11 ผลผลิตของข้าวโพดจะเยอะเป็นหลายเท่าของสตรอเบอรี่เลยนะครับถ้าสมมติเทียบกัน เราเน้นระยะยาวเราจะปลูกเป็น ข้าวโพดแทนนะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆต้องการใช้อาหารหรือต้องการอาหารณตอนนั้นเลยให้เพื่อนๆปลูกเป็นข้าวหรือเป็นมันฝรั่งแทนนะครับเมื่อเพื่อนๆมีอาหารเพียงพอแล้วก็ที่ผมแนะนำให้ปลูกเป็นข้าวโพดเพราะว่า 1 เพื่อนๆจะมีเวลาไปทำอย่างอื่นนอกจากการปลูกพืชนะครับ เพราะว่าพืชแต่ละชนิด มันจะใช้เวลาในการปลูกไม่เหมือนกันนะ สมมติว่า ข้าวต้องใช้เวลาทุกๆ3วันนะครับ เมื่อครบ3วันเราก็ต้องมาปลูกเมื่อครบ3วันเราก็ต้องมาปลูกนะครับซึ่งจะเสียเวลาในการ ไปทำอย่างอื่นนะครับ ตรงนี้มันสำคัญนะครับ หากว่าเพื่อนๆเล่นในโหมดที่ hardcore มากๆนะครับ เพื่อนๆต้องจัดการเวลาในส่วนนี้ให้ดีนะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆอาจจะต้องวุ่นวายไปกับการปลูกผักนะครับ หากใครสามารถควบคุมการ ปลูกผักตรงนี้ได้ หรือสามารถกดไปที่ Work Schedule ได้นะครับ ก็ สามารถทำได้เช่นกันนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิววิธีการปลูกผักช่วงต้นเกมกลางเกม แล้วก็เลทเกมนะครับ หากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ Zerzis บายบาย